พี่
ฮะ
เราปลูกข้าวพันธุ์นี้มาสองสามรอบแล้ว ปลูกก็ยากไม่ทนโรคกินก็ไม่อร่อย ผลผลิตก็ได้น้อยเนี่ย
แล้วมันจะมีพันธุ์ข้าวอะไรที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ย
ลองข้าวพันธุ์นี้ดูสิคะ ข้าวกอขอสี่สิบสาม
ข้าวกอขอสี่สิบสาม
ปลูกง่าย อายุเก็บเกี่ยวสั้นเพียง เก้าสิบห้า วัน ต้านทานโรคใบไหม้และปัญหาเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ข้าวสุก นุ่มเหนียว มีกลิ่นหอมอร่อย
ว้าว อ้าว แล้วอย่างนี้เราจะหาเมล็ดพันธุ์ได้จากที่ไหนอ่ะ
สนใจเมล็ดพันธุ์ข้าวกขอสี่สิบสาม ติดต่อได้ที่กรมการข้าว
กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการครับ ยังมีองค์ความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของการผลิตการเกษตร และรวมถึงนวัตกรรมใหม่ๆ ด้านการเกษตร อยากให้พี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านนะครับ มีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเรื่องของการผลิตให้ตรงต่อความต้องการของตลาดและผู้บริโภค รวมถึงนะครับมีการพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมให้มั่นคงและยั่งยืนต่อไปครับ ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันเลย
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ได้รับมอบพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไร่ เพื่อจัดทำโครงการธนาคารอาหารชุมชน โดยให้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบและดำเนินการ ภายใต้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เริ่มต้นจากพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม ให้เป็นธนาคารอาหารชุมชนตามวัตถุประสงค์ของโครงการเกษตรวิทยา โดยในพื้นที่จะเน้นปลูกพืชอาหารและพืชชนิดต่างๆ รวมทั้งพืชสมุนไพร และจัดฝึกอบรม พร้อมจัดตั้งกลุ่มเกษตรกรสร้างการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างกลุ่ม
เนื่องในโครงการเกษตรวิทยาเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับได้ร่วมกับ ประชาชนจิตอาสานะครับร่วมกับมณฑลทหารบกที่สามสิบสามนะครับส่วนราชการของจังหวัดเชียงใหม่และก็ส่วนราชการของสปกนะครับรวมทั้ง โรงเรียนบ้านกองแหะนะครับน้องๆทั้งหลายที่ที่อยู่ที่นี่นะครับวันนี้เรามาร่วมกันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่พระองค์ท่านได้พระราชทานที่ดินนะครับที่เป็นทรัพย์ส่วนพระองค์ท่านนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไร่ ในปี สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า นะครับให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับนำมาจัดให้เป็นประโยชน์นะครับต่อชุมชน
มาทำเป็นธนาคารอาหารชุมชน มาฟื้นฟูให้จากจากเขาหัวโล้นเป็นสภาพป่า แล้วก็ มาร่วมปลูกปลูกพื้นที่เป็น มีแปลงสมุนไพรแล้วก็พืชที่ ชุมชนใช้เป็นแหล่งอาหารครับ ตั้งแต่โครงการเริ่มมานะครับ ก็จากพื้นที่ เป็นพื้นที่บุกรุกเป็นเขาหัวโล้น ตอนนี้นะครับชุมชนได้มาใช้ประโยชน์ก็คือ มีสมุนไพรให้ให้ใช้ประโยชน์ มีไม้ไว้ใช้สอย มี ไม้ผลนะครับ แล้วก็มี ป่าที่เราเคยปลูกมา มีไม้ไผ่หลายๆสายพันธุ์ให้ชุมชนชาวบ้านเอาไปใช้ประโยชน์ครับผม
นอกจากนั้นเพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายให้แก่ยุวเกษตรกร ผู้ปกครอง ครู และเกษตรกรเขตป่าชุมชนทั้ง เจ็ดสิบ ตำบล ในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ ได้เรียนรู้เข้าใจในการจัดทำโครงการ การใช้ประโยชน์ในพื้นที่โครงการ ตลอดจนนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่ของตนเอง
ครับผมได้มาเรียนรู้อันทางสำนักงานของสปกที่รับผิดชอบอยู่นะครับเพิ่นได้เอาคณะอาจารย์ที่ไหนมา มาศึกษามามาสอนนะครับมือความรู้ชาวบ้านบอกว่าจักสานเพราะว่าไผ่มันมีนักอยู่นะครับ มีมีสอนจักสานแล้วก็พาไปดูงานหลายๆที่นะครับต้องต้องเป็นเปิ้นฮ้องว่ารุ่นสู่รุ่นนะครับต้องให้มีตลอดบอกว่าสมุนไพรต้องแนะนำให้ละอ่อนต้องรู้นะครับ ถ้าไปตั้งแน่ถ้าคนใหญ่มันแนะนำละอ่อนไปตั้งแน่ละอ่อนก็จะบ่รู้จัก พืชสมุนไพรชนิดไหนนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ตั้งแต่อันสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพิ่นเข้ามาเนี่ยมาจัดแจงให้ชาวบ้านเนี่ยก็รู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยอยู่อยู่ดีกินดีขึ้นเพราะว่ามันมันบ่ต้องไปหาอาหารไก่ครับ แม้แต่สาหร่ายในน้ำก็ยังกินได้ครับมีทุกอย่างในที่นี่
ทั้งนี้มีการเพิ่มศักยภาพการพัฒนาและบูรณาการ เป็นการดำเนินงานร่วมกันในหลักการสี่ประสาน สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ ได้หารือเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของกิจกรรมร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โรงเรียนบ้านกองแหก ชุมชนบ้านกองแหก เช่น ฟื้นฟูและอนุรักษ์ พัฒนาพื้นที่โครงการ เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน การเพิ่มองค์ความรู้ด้านสมุนไพรและการใช้ประโยชน์จากสมุนไพรตามภูมิปัญญาท้องถิ่น ปลูกจิตสำนึกเยาวชน ให้เข้ามาเรียนรู้ในพื้นที่ เพื่อให้เกิดความรักและหวงแหนชุมชนที่เป็นแหล่งพืชอาหาร สมุนไพรป่า รวมถึงเรียนรู้การใช้ประโยชน์จากพืชอาหาร
แผนพัฒนาในอนาคตเนี่ยนะครับ ก็คือว่าณปัจจุบันนี้ เราจะพัฒนาให้มันมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งในเรื่องหนึ่ง ในเรื่องกับพืชผลนะครับที่มีอยู่เราจะพัฒนาโดยการเสริม เอาพืชหลากหลายเข้ามา แล้วก็สองในเรื่องการพัฒนาในเรื่องฐานความรู้ต่างๆ ที่คนเข้ามาดูแลเนี้ยจะได้มีความรู้มากขึ้นนะครับ ชุมชน หรือว่าเกษตรกรโดยทั่วไปเนี่ยนะครับว่า หากท่านได้เข้ามาดูแลรักษาแล้วตรงนี้ในลักษณะของชุมชนนะครับ ก็คือว่าลูกหลานตรงนี้ มันก็คือ เป็นผู้ใหญ่ในอนาคต เพื่อจะได้นำพื้นที่ตรงนี้นะให้มันยั่งยืนและพัฒนามีการต่อยอด เป็นแหล่งอาหารและก็ของชุมชนนะครับ ต่อไปและเป็นแหล่งศึกษาของคนทั่วไปในอนาคตให้ดียิ่งขึ้นครับผม
เพราะเกษตรกรรมถือเป็นฐานรากสำคัญของประเทศ เราจึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม ให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ Farm Planet ได้ใหม่นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเวลาแล้วนะครับ เป็น แปดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นประจำทุกวันเสาร์ทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง แห่งนี้แหละครับ วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
รายการต่อไปนี้เป็น